สวัสดีจ้า นางชื่อ Darunee Hermitage เป็นลูกยายพาด เป็นหลานพ่อตาเถิง อยู่บ้านศิลา จังหวัดขอนแก่น นางได้ย้ายมาอยู่อังกฤษตั้งแต่นางอายุ 23 ตอนนี้นางอายุ 50 ปีแล้ว นางได้วิชาจากพ่อใหญ่เถิง ซึ่งพ่อใหญ่แต่กี้เลาเป็นคนธรรม เลาเป็นหมอยารักษาคนอยู่นำบ้าน อยู่ขอนแก่นนี่ล่ะ ตอนเนี้ยนางได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อ The Secret Breath of Life ซึ่งถ้าเอิ้นสั้นสั้น คือพลังจักรวาล มันเป็นวิชาคนธรรม วิชาศาสตร์สูง หรือสิเรียกสั้นสั้นว่า Quantum ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่ทุกคนเข้าใจ ที่พากันเอิ้นว่า Quantum Physics ประมาณนั้นเด้อ บาดนี้เสร็จปึ๊บเนี่ย นางได้สอนคนให้หัดหายใจทางลิ้นปี่ แล้วสอนให้เพิ่นเนี่ยเปิดจักระให้เพิ่นได้หายใจ เข้าออกเข้าออก คือลมหายใจ กับ awareness หมายถึง ลมหายใจที่บริสุทธิ์ และก็คือความรู้สึกนึกคิดให้อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง บางคนเนี่ย ความนึกคิดเนี่ยมันไปไกล มันล่องลอยไปไกล บ่ได้คิดถึงเจ้าของดอก คิดถึงแต่ผู้อื่น แล้วบาดเนี่ย ความคิดเวลา เจ้าเนี่ย หมู่เจ้าเนี่ยคิดไปฮอดผู้นั้น เจ้าก็สิมีความรู้สึกของคนคนนั้น คันคิดดี เจ้าก็สิมีความรู้สึกดี คันคิดบ่ดี คิดเรื่องลบลบ หมู่เจ้าก็สิมี ความรู้สึกหนักแน่นอยู่ในเอิก หายใจบ่ได้ นอนบ่หลับ กระสับกระส่าย อันนี้คือเขาเอิ้นว่าเป็นพลังงานลบ นางก็ได้สร้าง วิชาตัวนี้ขึ้นมาหา วิธีเพื่อที่สิล้างพลังงานลบ บาดนี้เสร็จปึ๊บ นางก็เลยได้ วิชาของอีพ่อใหญ่นี่ล่ะ ของพ่อใหญ่เถิงนี่ล่ะ มาช่วยล้างพลังงานลบ นางเฮ็ดตั้งแต่นางเป็นเด็กน้อยแล้ว แต่ว่าแม่บอกว่าให้ระวังเด้อ ถ้าโตดีโตเด่นกว่าคนอื่น หรือโตบอกว่าโตรู้เรื่องอิหยังหลายกว่าคนอื่นเนี่ย มันสิเป็นอันตรายกับเจ้าของ ก็เลยบ่กล้าบอก ก็เลยบ่กล้าเว้า เพราะว่ารู้ว่าหลายหลายคนเนี่ยก็สิเป็นคือกัน ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่กับคนที่มีพลังงานลบแม่นบ่ เจ้าก็สิมีความรู้สึกว่า โอ๊ย คันคอ คอแห้ง ไอ หายใจบ่อิ่ม มันคือเป็นเมื่อยเมื่อยแท้ ที่จริงแล้วน่ะบ่ได้มาจากเจ้า แต่ว่าสิมาจากคนคนนั้น เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันสิ connect กันระหว่าง คือเราสามารถมีความรู้สึก เวลา คนคนหนึ่งเนี่ย เขาคิดอิหยังกับเราจั่งซี้ เรารู้สึกแล้วว่า คนคนเนี้ยคิดบ่ดี หรือไม่ถ้าคนคนนั้นคิดดี เราก็มีความรู้สึกว่า คนคนเนี้ยเขาคือคิดดีแท้ คือตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ย นางสิมักนั่งอยู่ใกล้ยาย ชื่อเลาชื่อว่ายายคำมีเนาะ เลาเย็นเย็น energy เลาดีดี เลาเป็นพลังงานเลาน่ะมันสิสูง นางก็อยากเข้าไปนั่งใกล้ใกล้ นางก็นั่งเบิ่งเลา เลาคืองามแท้ อันคำว่างามเนี่ย บ่แม่นงามจากข้างนอก แต่ว่างามจากข้างใน เลาสิเย็น เลาสิมีแรง นั่งอยู่ใกล้ใกล้เลาเนี่ย เราก็บ่อยากหยับไปไสเนาะ เราก็นั่งเบิ่งเลา เลาเฮ็ดจั่งใด เลาคือผู้งามแท้ เลาคือพลังงานเลาคือดีแท้ ตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่า อันวิชา Quantum Physics เนี่ย มันเป็นพลังจักรวาล คือเราสามารถเฮ็ดได้ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยมันอยู่ในตัวเราแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยสิ unlock คือเราสิไขกุญแจมันเนี่ย เราสิเฮ็ดจั่งใด ตอนเนี้ยนางมีความลับสิมาเผยแพร่ คือวิชาคนธรรมก็คือ Quantum Physics ซึ่งมันสิเป็นกุญแจไขความลับจักรวาลเด้อค่ะเด้อ อันเนี้ยฝากนำแหน่ อันเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษ นางเฮ็ดได้ห้าภาษาแล้ว สิมีภาษากรีก ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาลี ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยเราเด้อ แล้วถ้าผู้ใดอยากสั่งจองเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิเขียนที่อยู่หรือเบอร์สั่งจองไว้อยู่ข้างล่างเด้อจ้าเด้อ แล้วสิเขียนเป็นว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากสั่งเป็นภาษาใดก็กดภาษานั้น แล้วเพิ่นก็สิได้มีช่องบอกว่าต้องไปเฮ็ดอิหยังต่อไป ต่อไป ต่อไปเด้อจ้าเด้อ ราคาก็สิ ตอนแรกเนี่ย คือราคาเนี่ยสิเอาเป็นให้ราคาเป็นของพ่อแม่พี่น้อง สิบ่เฮ็ดแพง แล้วบัดเนี่ยวิดีโอเด้อจ้าเด้อ นางสิสอนให้นั่งสมาธิ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หมู่เจ้าซื้อหนังสือไปเนี่ย หมู่เจ้าก็ไปเปิดเบิ่งนำหนังสือ แล้วก็นางสิเอาวิดีโอการสอนเปิดจุดแต่ละจุดเนี่ยของจุดจักรวาลเด้อจ้าเด้อ อันนั้นให้หมู่เจ้าน่ะเทียบกัน แล้วก็นั่งฟัง แล้วก็พยายามลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าโตก่อนสำคัญเนี่ย เจ้าต้องซื้อหนังสือก่อน แล้วเจ้าก็สิได้วิดีโอไปพร้อมกันเด้อจ้าเด้อ ฝากนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ค่ะ